สี่ checklist ที่เราควรมีก่อนที่จะเตรียมตัวไปสอบบัตรนายหน้าวินาศภัยอันดับแรกนะคะ คู่มืออ่านศึกษาทำความเข้าใจในแต่ละหมวดวิชาที่เราจะไปสอบให้ครบทุกหมวด อีกสิ่งหนึ่งที่เราควรจะมีนั่นก็คือวิดีโอติวสอบ ฝึกฟังให้เข้าใจ ข้อที่ สาม ฝึกตะลุยโจทย์โค้ชปุ้มจะบอกว่า โจทย์ข้อสอบยาวมาก ถ้าเราไม่ฝึกไปเจอหน้างานจริงตกใจนะคะ และสุดท้ายโปรแกรมฝึกทำข้อสอบ โปรแกรมตัวนี้เป็นโปรแกรมเสมือนจริง เสมือนเวลาที่เราไปนั่งอยู่ในห้องสอบจริง ๆ เราจะต้องฝึกทำให้เกิดความคุ้นชิน หลังจากที่เราทำเรียบร้อยแล้ว โปรแกรมตัวนี้ค่ะ ก็จะประมวลผลสอบของเราออกมา เราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราติวสอบมาไม่ว่าจะเป็นคู่มือต่างๆ วิดีโอต่างๆ และการตะลุยโจทย์ เรามีความเข้าใจมากน้อยเพียงใด ฝึกทำบ่อยๆ และเครื่องมือตัวนี้นี่เองค่ะ จะทำให้เราคุ้นชินกับโจทย์เวลาที่เราไปลงสอบสนามจริง เพื่อนๆ คนไหนนะคะที่อยากได้เครื่องมือติวสอบที่ครบครันแบบนี้ทักแชทหาโค้ชปุ้มนายหน้าประกันภัยได้เลยค่ะ